เจนศึกสกุลไทยพิกัด 135 ปอนด์ที่เวทีลุมพินี มวยคู่นี้ชกกันเมื่อ 27 ปีที่แล้วครับนี่คือเจนศึกสกุลไทยครับร่ายรำอยู่นี่อายุ 25 ปีวันนั้นวันนี้ 50 ปี แม่สวยงามครับลีลาของเจนศึกมวยบูนะครับเดินบูลุยตลอด มงคลเดชพิทักษ์ชัยนั้นมวยเข่าครับฉายาของเขาคือเข่าฉมวกครับ วันชกอายุ 24 วันนี้ 49 ครับแก่อ่อนกว่ากันปีหนึ่งคนขาวแก่กว่าปีหนึ่งครับ มงคลเดชกางเกงแหมจะบอกว่าสีเข้มสีจางก็ไม่ได้ครับคนผิวเข้มกว่าครับผอมกว่าสูงกว่านั่น แชมเปี้ยนเข็มขัด2เส้นนะครับเฟเธอร์เวทและจูเนียร์ไลท์เวท ดูเจนศึกครับมวยหมัดบูจริงๆครับชนตลอดมงคลเดชเด่นฉายาเข่าฉมวกดูเข่าของแกกันแล้วกันครับเข่าแหมดูครับเจนศึกนี่จะชาร์จแล้วก็ ชะงักไว้ได้ครับมวยสมัยก่อนนี่สปีดแรงมากครับไม่มีตามน้ำ กรรมการคือ ร้อยเอกสุธีพรหมใจรักในวันนั้นวันนี้ก็คือพันเอกสุธีครับ วันนั้นอายุ39วันนี้64แล้ว ดูเดินครับเจนศึก เดินชนตลอดครับจ้วงหมัด มวยคู่นี้โด่งดังไล่เลี่ยกันนะครับเจนศึกดังในช่วงปี 2510 ถึง 2515 มงคลเดชดัง 2508 ถึง 2513 คาบเกี่ยวกันครับ ดูครับ ดูเจนศึกไล่จ้วงตลอดครับมาดูครับ ดูมงคลเดชแทงครับ ฉายาเข่าฉมวกนี่ ตรงเป๊ะเลยครับดูอาวุธของแกครับแทงนี่แหลมแล้วก็ แทงตรงครับไม่แทงโค้ง แทง เจนศึกนี่เป็นนักมวยจากนครสวรรค์นะครับ ส่วนมงคลเดชคนที่ถอยกรูดกรูดนั่นมวยจากอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยแต่ว่าถอยไม่ใช่ถอยหนีครับถอยสู้แทงดูครับแทงแหลมจริงๆ และท่านผู้ชมชมมวยคู่นี้ไปด้วยแล้วก็ให้คะแนนไปด้วยนะครับทดสอบดูว่ามวยสมัยก่อนกับมวยสมัยนี้นี่เขาให้คะแนนต่างกันอย่างไร มวยสมัยก่อนนั้นโอ้โหอาวุธทุกดอกทุกเม็ดนี่ให้คะแนนเหมือนกันหมด สมัยนี้นี่เข่ากระเตะได้คะแนนเยอะหมัดไม่ค่อยได้คะแนน กรรมการแหมเรียนมาจากสถาบันเดียวกันแต่ว่าให้คะแนนไม่เหมือนกันดูครับมีการบวกศอกแลกหมัด กระชากมาเนี่ยครับข่าวอาชีพเลยนะครับมงคลเดชนี่ ล้มลงไป กรรมการแกะออกมา ผู้พิชิตความเจ็บปวดจริงๆครับเจนศึกสกุลไทย โดนเหน็บ ทุกวันนี้มงคลเดชพิทักษ์ชัยก็กลับไปทำไร่ที่บ้านเกิดครับได้ข่าวว่ามีลูก2 คน ฐานะความเป็นอยู่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับในช่วงนี้ ส่วนเจนศึกสกุลไทยนี่ล่าสุดว่าทำงานเป็นเจ้าของรถแท็กซี่ป้ายดำ ก็พอมีกินมีใช้ครับ ดูครับ เจนศึกนี่เดินตลอดจริงๆครับมวยท่านผู้ชมดูนะครับยกหนึ่งยันยกสุดท้ายนี่เจนศึกนี่ไม่เคยหยุดเลยครับ มวยสมัยก่อนนี่เขาชกกันอย่างนี้จริงดูฝรั่งนี่ไซส์ไปด้วยครับ บวกกัน วางแข้ง คู่มวยที่ชกกับเจนศึกแต่ละคนแต่ละคู่นี้มายกที่2แล้วนะครับ ต้องฟิต 200% ขึ้นไปครับไม่งั้นยืนไม่ตลอดดูครับชนตลอดครับ คู่ต่อสู้สาดมาอาวุธสาดมาเถอะไม่กลัวไม่เจ็บไม่รู้สึกเลยครับยังกับกินเหล็กกินไหลมาเลยทีเดียว การผ่านมวยไม่ใช่ธรรมดานะครับเจนศึกคนที่เดินไล่จ้วงอยู่นี่ ชนะทองใบเจริญเมืองชนะสมพงษ์ชนะอดุลศรีโสธรแต่ว่าช่วงที่อดุลใกล้เลิกแล้วนะครับ และการผ่านมวยก็ปะทะมาทั้งสิ้นครับแฝดดำเมืองสุรินทร์เด่นธรณีเมืองสุรินทร์สอนนักรบเกียรติวายุภักษ์ พรพิชิตแหลมฟ้าผ่าเอ้าแล้วครับ ดูครับล้มแล้วลุกขึ้นมาต่อ มงคลเดชไม่ต้องพูดถึงครับ ผ่านสุดยอดฝีมือทั้งสิ้นครับเพราะว่าแชมเปี้ยนยุคนั้นไม่ได้มาแบบฟลุกๆครับ เป็นแชมเปี้ยนเข็มขัด2เส้นหมดยกที่2เดินหายใจทางปากเลยครับ เจอมาทั้งไพโรจน์พยัคฆโสพลแสนชัยเทิดไทยธนูเดชเลือดชาวฟ้าพรสวรรค์แหลมฟ้าผ่าศักดิ์ชัยเลือดสุพรรณกาดำวิถีชัยกิติชัยลูกบ่อน้ำมันฝางหานศิลาทองวีรชัยหอมหาชัยนี่คือยอดมวยเอกในอดีตที่มงคลเดชพิทักษ์ชัยประทะมาแล้วทั้งสิ้นยกที่3ครับ มวยรายการนี้นี่ชิงแชมป์ของทบหรือว่ากองทัพบกทุกรุ่นนะครับยกเว้นคู่นี้คู่เอกครับ ไม่ได้ชิงแชมป์ทบดูครับเข่าแรกกับหมัด ดูครับ โยก ดู เหลือเกินจริงๆครับ ภาพการต่อสู้หมัดกับเข่าแลกกันเป็นสิบสิบดอกสิบสิบเม็ดอย่างนี้นี่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับ ฟันศอกโอ้โหหมุนฮิรันม้วนแผ่นดินอีกต่างหาก เอาละครับดูเจนศึกแม่มวยสมัยก่อนนี้เขาหยุดเร็วจริงๆครับคู่ต่อสู้ล้มนี่ไม่มีชาร์จซ้ำ ดู ชกแล้วนี่อย่าว่าแต่นักมวยเหนื่อยนะครับคนดูก็เหนื่อยมวยคู่นี้ดูครับไม่หยุดจริงๆว่าดูครับ ชนตลอด ดูโยกเข่าก็ไม่กลัวครับหมัดลวงท้องเฉยเลยครับ เอาหมัดสู้กับเข่าธรรมดาก็บอกว่ามวยหมัดจะแพ้มวยเข่า ยุคเมื่อ25 ปีที่แล้วนี่มงคลเดชนี่มีกระชากด้วยนะครับถือว่าเป็นอาวุธทันสมัยทีเดียว สมัยก่อนเราไม่ค่อยเห็นครับจับและกระตุกกระชาก ดูครับเข่าแหลมจริงๆสมฉายาครับเข่าฉมวก โยนเข่า แม่ทนเหลือเกินครับเจนศึก มวยคู่นี้นี่ การแยกออกมา มวยสมัยก่อนนี่จับกันแป๊บเดียวครับกรรมการแยกแล้วดูครับแทง แหลมมาก เป็นมวยเข่าอาชีพจริงๆเลยครับมงคลเดชพิทักษ์ชัย เจนศึกก็เฉยๆครับ ยิ่งโดนดูเหมือนว่าจะยิ่งเดิน อัปเปอร์คัตยิงหมัดเอาครับ สู้ตลอดแนบ แนบ ดันกรรมการแยกออกมาจับแป๊บเดียวครับ ลวงท้องเอาครับ แม่ไม่กลัวเข่าครับ โยนเข่า หมดยกที่สาม ดูภาพช้าครับ ดูเข่ากระบัดแลกกันครับเป็นชุดๆดูครับ จับคอแล้วโยกเข่าแล้วดูครับต่อยหัวใจต่อยหน้าท้องสู้ตลอด เหลือเกินจริงๆครับมวยวันนั้นก็ชิงแชมป์ฟลายเวทนกน้อยสอนรามชนะคะแนนดาราชัยสอรูปสวยแบนตัมก็โจโจน้อยสอนรามชนะทีเคโอเซริสทวีเกียรติยก3เฟเธอร์เวท มนัสเดชลูกพิฆเนศชนะทีเคโอน่านน้าเมืองสุรินทร์ยก1ไลท์เวทแพรดำเมืองสุรินทร์ชนะคะแนนสันเพชรสอนราม เฟเธอร์เวทกับเทพฤทธิ์ลูกจมันปัญจมานะครับชนะทีเคโอธนูน้อยทวีเกียรติยก2และชิงแชมป์รุ่นมิดเดิลเวทครับลุงโรดลูกปัญจมาชนะคะแนนจอเดชลูกพิฆเนศ เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยครับมวยชิงแชมป์ทบทุกรุ่นเหมือนสมัยก่อน มีคู่นี้คู่เดียวครับคู่เอกของรายการไม่ใช่ชิงแชมป์ทบครับ ดูเจนศึกสกุลไทยครับ โอ้โหดูครับ ดูมวยคู่นี้นี่ โอ้ยใครเจอเจนศึกนี่ ระบบหายใจต้องดีนะครับไม่งั้นหายใจไม่ทัน โอ้โหจริงๆครับ มวยสมัยก่อนถึงได้ต้องฟิตซ้อมกันทีหนึ่ง30 วัน 45 วันครับเพราะว่าเขาชกกันอย่างนี้ครับ ยกหนึ่งยันยกสุดท้ายครับไม่มีหยุด ชนตลอด เอาครับได้หายใจบ้างแล้ว แล้วก็พอหายใจหายเหนื่อยแล้วครับเดินอีก แม่ถ้าดูครับโอ้โห ถ้าเป็นมวยสมัยนี้นี่จนถึงขนาดนี้นี่สงสัยครับมงคลเดชพิทักษ์ชัยครับคนตัวสูงกว่านะครับมวยเข่าคงเป็นต่อเยอะเลยครับเพราะว่าเข่าเตะนี่โดยเฉพาะเข่านี่ เนื้อจริงๆครับแล้วก็มวยสมัยนี้หมัดอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ค่อยให้คะแนนครับ นี่เจนศึกสกุลไทยครับหมัดล้วนๆจริงๆแต่ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับให้คะแนนไปด้วย ดูซิว่า ท่านผู้ชมซึ่งดูมวยด้วยสายตาสมัยใหม่ปัจจุบันนี้กับมวยเมื่อ 25 ปีที่แล้วก็ชกกันนั้นเราให้คะแนนถูกต้องหรือเปล่า แยกออกมาครับ แทงเข่า จิ้มหมัด แยบ แทง บวกหมัดแหมมงคลเดชมีบวกศอกเหน็บเข่า ดูครับมีกระตุกด้วยครับหมดยกที่4ดูภาพช้าครับ จิ้มหมัดครับยับแล้วก็จิ้มขวาทุกข้างใกล้โอ้โหดอกนี้เต็มชายโครง4 ยกมานี่มาดูครับ สู้กัน ไม่มีหายใจหายคอยกสุดท้ายครับ เดินอีกแล้วครับเจนศึกสกุลไทยนี่ถอยหลังหกล้ม ดูครับ มงคลเดชเตะขวาไปอีกทีหนึ่งบวกหมัดเยาวนเข่า เหน็บ มงคลเดชพิทักษ์ชัยนั่นปักตัวเอ็มนั่นก็เครือข่ายของคุณสนองรักวานิชครับเมืองสุรินทร์ ดู เจนศึกก็ไม่เคยท้อแท้ท้อถอยเลยนะครับ โดนไปเยอะครับสารพัดอาวุธนี่เฉยตลอดครับ เรียกว่าตีบทกำนันเฉยว่ากันอย่างนั้น วางแข้งไปทีหนึ่งวางแข้งทีหนึ่งเอาครับเจนศึกไม่กลัวครับจิ้มตลอดครับทำได้ทำไป การแยกออกมา มวยคนนี้นี่ชกกันนี่ทั้งเหนื่อยทั้งระบมนะครับว่ากันอย่างนั้นเอาแล้วครับเจนศึก เททิ้งไหมเททิ้งไหม เททิ้งไปเลย สมัยก่อนนี้ก็ไม่มีชาร์จซ้ำหรือว่าเอาเข่าซ้ำนะครับ น้ำใจนักกีฬาของนักมวยหรือว่านักกีฬาสมัยก่อนนี่แม่เหลือเฟือจริงๆครับ ดูเจนศึกนะครับ วางแข้ง เตะนั่นก็พอมีพอเป็นกระสายยาครับแต่จริงๆแล้วหมัดครับ จ้วงได้ไหมเอาแล้วครับไม่ได้อีก มงคลเดชก็5 ยกเต็มๆครับว่ากันแบบ มีเท่าไหร่ใส่กันทั้งหมด เหน็บเข่าเหน็บเข่า การแยกเริ่มจะกอดกันมากขึ้น สวมเสื้อขาวนั่งติดเวทีนะครับท่านพลตรีชายดิษยเดชครับแหมตอนนั้นก็ยังหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวเลยนะครับ นี่ครับทางขวามือท่านผู้ชมครับเสื้อขาว เดินจ้วงไปอีกครับ เจนศึกสกุลไทยเอาแล้วครับ เททิ้งลงไปเลยชักลูกช้าแล้วมงคลเดช วางข้าง วางข้างจ้วงหมัดเอาแล้วครับบวกหมัดชักยกขาไม่ค่อยขึ้นแล้วครับมงคลเดช ขาค้างอยู่ข้างหนึ่งเอาครับโดนเหน็บ ตีสีข้างเลยครับเอาแล้วครับ ชักอ่อนเปลี้ยเพลียแรงแล้วมงคลเดชล้มลงไป ลูกช้าครับยังกับหนังสโลโดนจ้วงนะครับเอาแล้วครับ หมดยกสุดท้ายแม่หมดแรงไปเลยครับ ท่านผู้ชมให้คะแนนดูว่าใครชนะครับมวยหมัดล้วนๆกับมวยเข่า อาชีพครับดูกรรมการรวมให้คะแนนแล้ว ออกทางมวยหมัดครับเจนศึกสกุลไทย แม้ถ้าเป็นสมัยปัจจุบันนี่ก็ มงคลเดชน่าจะดีกว่าแม้ว่าจะอิบัดอิโรยหน่อยในช่วงปลายยกสุดท้าย สมัยก่อนนี่มวยเขาให้คะแนนมวยหมัดด้วยนะครับ ปัจจุบันนี้หมัดนี่ไม่ค่อยได้คะแนนกรรมการบอกว่าให้เหมือนกันจริงๆไม่ให้นะครับหมัดไม่ค่อยได้คะแนนสมัยก่อนหมัดเท้าเข่าศอกนี่ได้เท่ากันหมดดูครับในช่วงยกสุดท้ายนี่หมดไปเลยครับมงคลเดชพิทักษ์ชัย